ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะนางสาวสิรินดาชูจอหอค่ะน้องน้ำตาลนะคะ ร้านกระต่ายเล็บเจลส่งเข้าประกวดค่ะ อ้าวขอเสียง เอฟ ซี หน่อยค่ะ เฮ้ยอยากว่าหายกีบนะเอาให้แล้วกีบแน่ สวยสดงดงามมากนะคะสำหรับผู้เข้าประกวดนะคะ หมายเลขสามค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะคะ ท่านใดทำแบงค์พันค่ะหล่นนะคะเดี๋ยวมารับที่พิธีกรได้เลยนะคะแบงค์พันค่ะ เป็นของผู้ใดนะคะ ต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ค่ะ
ครับ
นางสาวกัลยาร่วมทอง
ครับหรือน้องเปรี้ยวนะครับโรงเรียนสามัคคีพิทยาคมนะครับส่งเข้าประกวดในวันนี้นะครับ เอฟ ซี ยังเหนียวแน่นนะครับ เอฟ ซี
อ่า ขอเสียง เอฟ ซี หน่อยจ้า อ่าขอเสียง เค เอฟ ซี หน่อย โอ้ยังเหนียวแน่นยังเหนียวแน่นนะคะจากโรงเรียนสามัคคีพิทยาคมส่งเข้าประกวดค่ะ น้องเปรี้ยวนะคะ นางสาวกัลยาร่วมทองผู้เข้าประกวดหมายเลขสี่ค่ะ ค่ะลำดับต่อไปค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขห้าค่ะ น้องโซดานะคะฟาร์มจระเข้สุบินส่งเข้าประกวดค่ะ ค่ะขอเสียงอีกครั้งค่ะกองเชียร์จ้า อืม ค่ะผู้เข้าประกวดหมายเลขเก้านะคะนางสาวมาริกาแก้วคุณน้องโซดานะคะ ส่งเข้าประกวดโดยฟาร์มจระเข้สุบินค่ะ ลำดับต่อไปผู้เข้าประกวดหมายเลขสิบค่ะ
ผู้ประกวดหมายเลขสิบนะครับนางสาวปุษยรัตน์คู
โอ้ยดีนะเราไม่เป็นกรรมการไม่งั้นเลือกไม่ถูกในคืนนี้นะคะสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะและความสามารถไม่แพ้กันเลยนะคะทั้งคืนนี้สาวงามคนใดจะเป็นผู้ที่เข้ารอบสามคนสุดท้ายจากสิบเอ็ดสาวงามที่ยืนอยู่บนเวทีณตอนนี้นะคะเราจะคัดแค่สามคนสุดท้ายเข้ารอบค่ะ ใครจะเป็นผู้โชคดีในสามคนสุดท้ายนะคะ ก่อนที่เราจะประกาศสาม คนที่หนึ่งค่ะ อ้าย โอ้ยดีใจน้ำเนาะขอเสียง เอฟ ซี หน่อยจ้า ผู้ประกวดหมายเลขสามค่ะ นางสาวสิรินดาชูจอหอค่ะน้องน้ำตาลนะคะ จากร้านกระต่ายเล็บเจลส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้โหนะครับ
น้อง อ่าผู้ที่เข้าประก้าวออกไปเลยค่ะน้องก้าวออกไปนะคะจ้ะ
คนแรกของเรานะครับ
และ
ผ่านไปแล้วนะครับ
โอ้ยตื่นเต้นอ่ะ ตื่นเต้นเหมือนส่งเข้าประกวดเองเลยเนี่ยเราเนี่ย และ <laughs> ผ ผู้เข้าประกวดที่ผ่านเข้ารอบสามคนสุดท้ายลำดับที่สองค่ะ ได้แก่
ได้แก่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 นะครับ
ได้แก่ ผู้เข้าประกวดหมายเลขแปดค่ะ นางสาวสุดารัตน์วิเศษพันธ์ค่ะหรือน้องพิมพ์นะคะ
โอ้โหนะครับ
จากเทศบาลโนนสุวรรณส่งเข้าประกวดค่ะ
โอ้โห เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี นะครับส่งเสียงดังได้นะครับ โอ้โหไม่ธรรมดานะครับเอฟซี
โอ้ย
เราเยอะมากนะครับ
ตื่นเต้นแทนอีกแล้ว โอ้ยนะ คนที่สามค่ะ สาวงามท่านที่สามที่จะได้เข้ารอบสามคนสุดท้ายนะคะ ได้แก่ ได้แก่ผู้เข้าประกวดหมายเลขเจ็ดค่ะ นางสาวนันทิชาธงสันเทียค่ะหรือน้องฝิ่นค่ะ ส่งเข้าประกวดโดยองค์การบริหารส่วนตำบลทุ่งจันหารค่ะ
โอ้โหครับท่านนายกนะครับยิ้มไม่หุบเลยนะครับยิ้มทะลุแมสเลยครับในค่ำคืนนี้นะครับ นะครับสำหรับช่วงนี้นะครับเราได้
โอ้ยตื่นเต้น
นะครับ
หมายเลขสามนะคะ จับออกมาแล้วนะคะ ไม่รู้ว่าคำถามจะเป็นแบบไหนนะคะท่านคณะกรรมการคงจะหนักใจในรอบนี้อีกแล้วนะคะ ค่ะคำถามสำหรับนะคะผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะ มีอยู่ว่านะคะหากคุณได้รับตำแหน่งธิดาชาวสวนในครั้งนี้ คุณมีวิธีที่จะประชาสัมพันธ์งานหมากไม้รสหวานสืบสานประเพณีนวัดวิถีโนนสุวรรณในครั้งหน้าอย่างไรบ้าง ฟังอีกครั้งนะคะ หากคุณได้รับตำแหน่งธิดาชาวสวนในครั้งนี้ คุณมีวิธีประชาสัมพันธ์งานหมากไม้รสหวานสืบสานประเพณีนวัดวิถีโนนสุวรรณในครั้งหน้าอย่างไรบ้างเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ ส่วนตัวหนูคิดว่า ถ้าหนูได้เป็นธิดาชาวสวนในวันนี้ หนูจะใช้ความสามารถหนูเผยแพร่ ความรู้ที่หนูมีลงสื่อออนไลน์ สังคมออนไลน์ สังคมโซเชียล และแนะนำคนคนอื่นที่ไม่มีความมั่นใจ ให้กล้าแสดงออก อย่างเช่นหนูค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ ค่ะท่านต่อไปค่ะ ค่ะคำถามนะคะสำหรับน้องหมายเลขแปดนะคะ คุณคิดว่าทุเรียนของอำเภอโนนสุวรรณนะคะมีเอกลักษณ์และรสชาติที่แตกต่างจากทุเรียนของจังหวัดอื่นอย่างไรบ้าง ฟังคำถามอีกครั้งนะคะ คุณคิดว่าทุเรียนของอำเภอโนนสุวรรณมีเอกลักษณ์และรสชาติที่แตกต่างจากทุเรียนของจังหวัดอื่นๆอย่างไรบ้างเรียนเชิญค่ะ
ค่ะ ขอบคุณสำหรับคำถามนะคะ สำหรับน้องพิมพ์นะคะ คิดว่าทุเรียน ไม่ว่าจะที่ไหนรสชาติก็คลับคล้ายคลับคลึงกันทั้งนั้น แต่ว่ามีความพิเศษอยู่ที่มันปลูกอยู่ที่โนนสุวรรณของเราค่ะ มีความกรอบนุ่ม แล้วก็ไม่มีที่ใดนอกจากโนนสุวรรณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอเสียง เอฟ ซี นะคะ
นะครับเป็นการตอบคำถามที่ชาญฉลาดนะครับโอ้โห แต่ละท่านนะครับ นะครับ สำหรับคำถามนะครับ หากคุณได้รับตำแหน่งธิดาชาวสวนครั้งนี้นะครับในฐานะที่คุณเป็นคนโนนสุวรรณนะครับคุณจะประชาสัมพันธ์ให้คนในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคนในประเทศไทยหรือทั่วโลกนะครับได้รู้จักอำเภอโนนสุวรรณในด้านใดบ้างนะครับและมีวิธีประชาสัมพันธ์นี้อย่างไรโอ้โหคำถามยาวมากนะครับ เอาใหม่เนาะเอาใหม่นะครับ หากคุณได้รับตำแหน่งธิดาชาวสวนในครั้งนี้นะครับในฐานะที่คุณเป็นคนโนนสุวรรณนะครับคุณจะประชาสัมพันธ์ให้คนในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับคนในประเทศไทยหรือคนทั่วโลกนะครับให้ได้รู้จักอำเภอโนนสุวรรณในด้านใดบ้างนะครับแล้วก็ใช้วิธีประชาสัมพันธ์แบบไหนนะครับ
ค่ะสำหรับฝิ่นแล้วนะคะ วิธีการประชาสัมพันธ์ของฝิ่นนั่นก็คือสื่อโซเชียลค่ะ ปฏิเสธไม่ได้นะคะว่าณปัจจุบันทุกท่านมีโทรศัพท์มือถือกันถูกต้องไหมคะ ค่ะ ดังนั้นฝิ่นอยากจะให้ทุกท่านนะคะ ร่วมกันถ่ายบรรยากาศภายในงานค่ะ แล้วประชาสัมพันธ์ออกไปให้คนอื่นๆ เขาได้ทราบค่ะ ว่าโนนสุวรรณไม่ได้มีดีแค่ทุเรียนน้ำแร่อย่างเดียว บ้านเราผลไม้รสหวาน ตระการตาพิบุผ้าไหม บุญบั้งไฟน่าชม มีนมโคพันธุ์ดี มียางพารามากมาย และยังขึ้นชื่อเรื่องนักกีฬาเหรียญทองโอลิมปิกอีกด้วยค่ะ ฝิ่นอยากจะให้ทุกท่านนะคะ ประชาสัมพันธ์ทุกแพลตฟอร์มนะคะ วัยรุ่นนะคะ ปัจจุบันมี TikTok Facebook แล้วก็ Instagram อยู่แล้วค่ะ ฝิ่นอยากจะให้ทุกท่านนะคะ เป็นซอฟต์พาวเวอร์และร่วมกันประชาสัมพันธ์งานออกไป ออกสู่สายตาก้าวไกลประชากรทั่วโลกค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ค่ะ เป็นการตอบคำถามนะคะ ตอนนี้ต้องขอบพระคุณนะคะท่านนายอำเภอเนินสุวรรณเรานะคะท่านเอกราชกิตยพงศ์นะคะท่านนั่งให้กำลังใจตั้งแต่หัวค่ำนะคะจนตอนนี้ผลการประกวดใกล้จะเสร็จท่านก็ยังนั่งให้กำลังใจอยู่ต้องขอบพระคุณอย่างยิ่งเลยนะคะ สามคนที่เข้ารอบถือว่าไม่ธรรมดานะคะนอกจากจะมีความสวยเขาเรียกว่า สวยพร้อมแล้วนะคะบุคลิกท่าทางเนี่ยทุกอย่าง
ความสามารถก็ต้องมีความสามารถด้านอื่นๆนะครับก็ต้องมีและสุดท้ายนะครับและก็สุดท้ายก็คือไหวพริบปฏิภาณนะครับในส่วนของการ
ความสามารถต้อง ใช่ค่ะ
ตอบคำถามนะครับในรอบสุดท้ายนะครับ
หนึ่งในนี้นะคะ จะมีหนึ่งท่านที่ได้เป็นธิดาชาวสวน นะคะและ รองทั้งสองนะคะ รางวัล ลำดับที่สาม นะคะได้แก่
ได้แก่นางสาวสิรินดาชูจอหอครับหรือน้องน้ำตาลนะครับโอ้โห ครับขอเสียงปรบมือให้กับน้องน้ำตาลหน่อยนะครับ
ผู้เข้าประกวดหมายเลขสามค่ะ ร้านกระต่ายเล็บเจลส่งเข้าประกวดค่ะ
สำหรับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสองนะครับ
สอง
หรือรางวัลที่สามในค่ำคืนนี้นะครับ
น้องน้ำตาลนะคะนางสาวสิรินดาชูจอหอค่ะ
ว่าจะไม่ตื่นเต้นมากแล้วก็ตื่นเต้นแทนน้องๆอีกสองคนที่เหลือนะครับ มีสองคนนี้เท่านั้นนะครับที่จะได้นะครับตำแหน่งธิดาชาวสวนอำเภอโนนสุวรรณนะครับประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในวันนี้นะครับ
ชูจอหอค่ะน้องน้ำตาลค่ะ จะแสดงความสามารถพิเศษนะคะระบำพ่นไฟค่ะ
โอ้โหนะครับ
ร้านกระต่ายเล็บเจลส่งเข้าประกวดค่ะ
ขอเสียงปรบมือหน่อยครับผม
นะโมตัสสะภะคะ วะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ โอ สุวรรณ คา รา โอ สุวรรณ คราช โอ สุวรรณ คา รา โอ สุวรรณ คราช ความเกิดคง ทรงธรรม งามสุวรรณา มากบุญญา นาคาทรงงาม เรื่องลือนามกายา ทรงพระวรกายใหญ่างดังทองล่องลอย คอยว่างงาน มานานพันปี วิธีสมพระฤกษ์เสินมา มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะเสินปู่เจ้า มา มาเยอะ มาเยอะ มาเยอะเสินปู่เจ้า มา
วืบวาบเลย
ขอเสียงปรบมือนะครับให้กับผู้เข้า
นางสาวสิรีดาชูจอหอค่ะ และเหลือสองคนสุดท้ายนะคะ หมายเลขเจ็ดและหมายเลขแปดนะคะ ขออนุญาตประกาศ
ครับในปีนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เรียบร้อยนะครับ
ค่ะต้องขอบพระคุณนะคะท่าน เอกราชกิติยพงศ์ค่ะท่านนายอำเภอโนนสุวรรณนะคะ
จักมันเป็นจังใด อยากถามไทยก็บ่กล้าถามไปย้านเป็นประเด็น คนเก่าจังเฮาคงบ่จำเป็น เธอคงบ่สนใจ หน้าหนาวปีนี้เธอบ่อยู่บ่ฮู้สิกอดไผอากาศหนาวบ่ได้เฮ็ดให้คนตาย แต่อาการใจของเฮาน่าเป็นห่วงกองไฟที่เคยพิงเขาที่ท่าไทยที่เธอเคยทวงผ้าห่มผืนเก่า
นางม่วน
เธอนั้นห่วง กลับมาห่มมันไหมแล้วกอดไว้คือกอดใจได้บ่ กลับมาห่มมันไหมแล้วกอดไว้คือกอดใจ
ยะยะ
ได้ บ่
น่ารักเลย
อยู่ที่ตู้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 มันว่าปีนี้เว้ย
เหมือนเดินแบบ
ปีปีนี้เว้ย
ใช่เขาก็เดินอย่างนั้นแหละ
ใช่เขาก็เดินอย่างนั้นแหละแต่ว่าต้องเป็นธรรมชาติมืออย่าแข็งนะนั่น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  อู้ยางเลย
อย่าไปไก่น้ำไหล <laughs> ไม่ถ้ารองเท้าอ่ะ
หมดแล้ว
อย่างเร็วโพด
อย่ายางเร็วหลาย
ขอขอนักดนตรีทานข้าวก่อนได้ไหมครับ
บอนั่งสิไปตั้งท่า
ค่อยๆค่อยๆ
เด็ก
มึงสิหันหาแม่มึงอย่าง
เอา
ว่ายค่ะว้าย <laughs> นั่นจังสั่นแล้วโอ๊ยเนาะ
วายสวยไหม แท็กซี่เร็ว
จังสั่นแล้ว
มีสตินะต้องมีสติ
สติมีนะบ่แม่นบ่แม่นว่าหลุดลุ่ยบ่ได้นะ
หย่อน
ที่คนเจ็บมันย้อนอิหยัง หันหมุนหันกลับไปคืน มันสิลงน้ำ
ระวังตกน้ำ
ย่างไปพุ่นแล้วก็อ้อมอ้อมมานี่ตัวเจ้าของบ่ได้ย่างนำเขาแหม
เออขอบคุณค่ะ
อยากได้ตัวไหนออกมอนิเตอร์
<laughs>